ครับขอบพระคุณครับพี่เออะไรซิ่งนะครับผม เรื่องราวของอุปกรณ์ตกแต่งเรื่องราวของอะไรซิ่งนะครับเดี๋ยวญาติของคองขุนก็ฝากกันด้วยครับเออะไรซิ่งครับวันนี้ขอบคุณพี่ชายรูปหล่อด้วยนะครับ
เยี่ยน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 
เยี่ยนอย่างเดียวไว้ โอ้ อยู่ไหนน้องไม้เต้นกันไหนครับน้องไม้รายงานตัวด้วยนะ เดี๋ยวมีช่างภาพไปเก็บภาพ ไปไป
All the girl them inna the club, show me your ways and shake your bum bum. You are free, show me your ways
โอเคหนูๆจบไปนี่เดี๋ยวส่งท้ายด้วยแบบนี้นะจ๊ะ
Show me your ways,
อ๋อน้องไม้เต้นอยู่ข้างหน้าใช่ไหมนะ
sexy lady. Show me
น้องไม้ทำอะไรมาผอมกว่าเดิมไหม
girl them inna the club, show me your ways and shake your bum.
น้องหยีครับน้องหยีครับแต่รอบหน้าเสียโบ้จองนะครับน้องหยี
Shake your bum bum.
หน้าตาคมทำมาใหม่นะพี่อยากสัมผัสความสดใสของหนู
Sexy lady, show me your ways and shake your bum.
ขอบคุณครับพี่น้องรถเครื่องเสียงทุกแบรนด์ทุกค่ายทุกผลิตภัณฑ์ครับ ที่มาร่วมงานกันไปครับงานบุญนะครับเดี๋ยวทุกคนรักกันไว้พี่น้องชาวสมุทรปราการครับ สาวๆมาครับส่งท้ายแผนนี้เชิญเลย วันนี้มากมายหลากหลาย